เอ้า วันนี้
วันนี้เราจะมาทำปลากระป๋องผัดใบกะเพรากันนะคะ
เอาเลย
องค์ประกอบมีดังนี้ มีพริก มีกระเทียม
มีใบกะเพรา และมีปลากระป๋อง
แล้วก็มีปลากระป๋อง ไม่ต้องระบุยี่ห้อเชฟ
โฆษณาต้องมาเลยนะ โฆษณาต้องมาเลยนะ
ตั้งน้ำมันให้เดือด
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ใส่ใบกะเพรา ให้พอสุก ให้หอม ให้หอมก่อนนะคะ ให้หอมก่อน หลังจากนั้น รอสักครู่
เปิดไฟลุกคลักๆ เลย
หลังจากนั้นใส่ปลากระป๋อง
ถ้าเปิดปลากระป๋องไม่ออก
จากนั้นใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ปลากระป๋องได้ใส่ลงไปแล้ว องค์ประกอบต่อไปคือ ผงรสตามชอบนะคะ ผงชูรสลงไป น้ำตาลเล็กน้อย
ไม่ระบุยี่ห้อ
ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วเลย
คน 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 ได้นะ ได้นะ เออ